บุนะคะบอกว่าการประกาศเรียกรวมมวลชนครั้งนี้ก็เพื่อให้ผู้ที่จะเดินทางมาร่วมชุมนุมนะคะชุมนุมร่วมกันเพื่อเรียกร้องยาวนานกว่า 15 วันค่ะ
5นะครับเร็วๆเลย ลุงกำนันบอกว่ามาเที่ยวนี้คือ มายึดอำนาจประเทศไทยอธิปไตยของปวงชน นะครับอย่างนี้เลย
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.
นะสู้กัน ลุงกำนันบอกว่าขอยืมคำของผบ.
สรุปผลการประชุมร่วมกับแกนนำกปปส.ทั่วประเทศนะคะอันนี้เป็นการประชุมครั้งที่
ทบ.สักคำหนึ่ง เมื่อวานคุณถนอม
1ค่ะ
นักข่าวไปถามผบ.
โดยจะประกาศให้เครือข่ายกปปส.ทุกจังหวัดนะคะเดินทางกลับไปรวบรวมมวลชนให้ได้มากที่สุด
ทบ. ประยุทธ์จันทร์โอชาผบ. ทบ. บอกว่า อยากให้ออกมานะใช่ไหม อยากให้ทหารออกมานะ ถ้าออกมาแล้วไม่กลับนะ
แล้วก็เตรียมพร้อมมาชุมนุมอย่างน้อย 15 วันโดยรอฟังสัญญาณการเรียกรวมมวลชนเพื่อต่อสู้กับรัฐบาลแล้วก็พร้อมที่จะเผด็จศึกนะคะ
ลุงกำนันบอกว่า มวลมหาประชาชนเที่ยวนี้ ออกมาแล้ว ไม่กลับ ไม่ชนะไม่กลับบ้าน
โดยนายสุเทพระบุค่ะว่าจะทำการเป่านกหวีดเรียกรวมมวลชน
ไม่กลับนี่คือรอบสุดท้ายยกสุดท้ายจริงๆ 6 สั้นๆนะฮะ
ก็ต่อเมื่อปปช. นั้นชี้มูลความผิดนะคะว่านายกรัฐมนตรีมีความผิดในกรณีโครงการรับจำนำข้าว
กปปส. คือ คนรักบ้านรักเมืองนะครับจะไม่เข้าสู่การเมือง
และศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะคะว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรี
ยกเว้นใครอยากไปเล่นการเมืองก็ว่ากันไปไม่ได้ห้ามแต่ในนามของกปปส.
พ้นจากสภาพการเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
จะเป็นองค์กรภาคประชาชนอย่างนี้แหละครับ
ขณะเดียวกันนะคะนายสุเทพก็ระบุนะคะบอกว่าจะยึดอำนาจกลับมาให้กับประชาชน
จะไม่ตั้งพรรคการเมือง 7 ตอนนี้เราชัตดาวน์กรุงเทพมานานแล้ว
ซึ่งเมื่อถึงวันนั้นนะคะ
ลงมติกันว่าจะขอเปิดสถานที่ราชการ
ก็พร้อมที่จะแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีของประชาชนค่ะ
มีข้อแม้ ให้มีป้ายเรื่องการปฏิรูปเรื่องนะประชาชน
นอกจากนี้นะคะในการประชุมกปปส.
ให้เราไปปิดเอาไว้นะครับ
ทั่วประเทศวันนี้ก็มีการขอมติจากแกนนำนะคะบอกว่าต้องการที่จะให้ข้าราชการนั้นกลับเข้าไปทำงานเพื่อให้บริการกับประชาชนนะคะซึ่งมติก็เห็นชอบร่วมกันนะคะแต่ว่ายังคงมีเงื่อนไขอยู่ค่ะกลับมาติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้ในช่วงของข่าวค่ำค่ะ
ถึงจะยอม 2 ห้ามรัฐมนตรี ไปทำงานโดยเด็ดขาด 3 มีอยู่ 2 แห่ง ที่เรายังไม่อนุญาตให้เปิด ทำการ จะ อยู่เฝ้าต่อไป
ขอบคุณคุณสิริ